ครับ Official
เมื่อไหร่เราจะเจอถนนวะเห็นลุงบ๊วยบอกว่าถ้าเราเจอถนนแล้วให้เปิดแผนที่
นี่ไง
อันนี้เดี๋ยวอันนี้อันนี้ใช่ถนนไหมเนี่ยเพื่อน
อันนี้ถนนหรือกรวด
เออชื่อว่ามันก็คือคือกรวดที่มันคือถนนแต่คิดว่าใช่ปะ
คือถนนที่เป็นรูปร่างกรวด
เออแต่ว่าฉันว่ามันคือถนนนี่แหละเดี๋ยวเปิดแผนที่เลย ชึบอ่าถ้าตามจุดแล้วเราต้องตรงไปเพื่อนแล้วก็ถ้าเจอถนนให้เลี้ยวขวาถ้าเจอทางแยก
อุ้ย มีแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่นี่มันถ้ำหรือเปล่าเพื่อนไม่ใช่
ถ้ำ
ลุงบ๊วยบอกว่าให้ตรงไปถ้าเจอถนนให้ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้ามีทางแยกให้เลี้ยวขวา
อ่า
ทางแยก
ถ้าเจอถนนให้เลี้ยวขวาทางนี้
ทางแยกทางแยกไหนว่าทางแยก อันนี้ปะเนี่ยใช่ปะอันนี้ปะ
ใช่ไหมไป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 
ฉันว่าน่าจะใช่นะเพื่อน ตรงไปเรื่อยๆเขาบอกว่ามันจะมีบ้านที่เป็นสมบัติให้เราเข้าไปอยู่เดี๋ยว
อุ้ย
เชื่อใช่นี้ปะเนี่ย
ถามจริง
คืออะไรอ่ะมันมีอะไรสีส้ม สีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีฟ้าด้วยเพื่อนเห็นปะ
โอ้หุ่นยนต์เหรอ
ไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นรูปปั้นอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อนเห็นปะ
โอ้
โอ้ใหญ่มากเลยแล้วเราต้องเข้าไปที่ไหนเนี่ย
อ๋ออ๋อนั่นนั่นเลือกก่อนเลยนายอยากเข้าอันไหนก่อน
เอ่อฉันว่าสีส้มไหมฉันว่าสีส้มมันก็สวยดีนะแต่ว่ามันมันเหมือนหมาเขี้ยวยาวตรงนั้นตัวอะไรวะเนี่ยเพื่อนเราเรา
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลองเข้าไปก่อนไหมอะ
ไปส้มไปเดี๋ยวเราดู
ลองเข้าไปก็ได้วะ มันจะมีอะไรวะเนี่ยชึบช่วยตามหาลูกๆของข้า เขาเขียนอะ
มันแปลว่าอะไร
เออ ไม่รู้อะเราลองไปดูก่อนไหมอะเข้าไปดิเพื่อน นายจะกลัวอะไรเนี่ยเห็นปะช่วยตามหาลูกๆของข้ามาเขียนเห็นปะ
มัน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 ไม่เป็นไรใช่ไหมเพื่อนเราเราออกไปเราเราเราออกไปไม่ได้เลย
ไม่ไม่ เป็นอะไรหรอกมั้ง ชิบหายแล้วออกไงอะ
ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยเราหรอกแถวนี้ไม่น่ามีคนเพื่อนไปลงมาเดี๋ยวฉันถือดาบนี่ก่อนเลยดาบไม้เพื่อกันไว้ก่อนเผื่อจะมีอะไรข้างหน้า
เอา ช่วยด้วย
คิวยะ ที่นี่มันอะไรวะเนี่ย ทำไมที่นี่มันมันร้อนจังเลยเพื่อนแล้วก็ที่นี่มันเป็นสีส้มแล้วก็มีลาวาเต็มไปหมดเลยอะ
ไม่รู้ โอ้ เราเราเราสำรวจก่อนไหม
สำรวจก่อนก็ได้ เออที่นี่มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหม
ชึบ
อุ้ย
โอ้โหตรงนี้มีลาวาเต็มหมดเลยคือตัวอะไรวะน่ะอะไรอะ
เหมือนว้าย
อุ้ยแกเรามาตกลาวานะเพื่อนเป็นไรเปล่า
โอ้ยไม่ไม่ไม่ระวังไม่ใช่ระวังปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ตกใจนึกว่ามีลาวาเดี๋ยวข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะชึบสวัสดีครับเออมีอะไรผมช่วยหรือเปล่า เฮ้ยมันพูดอะไรบางอย่างฉันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเพื่อน
หรือว่าที่ที่เขาพูดคือหน้าประตูหรือเปล่า
เหมือนเขาจะบอกว่าเขาชื่อด็อกเดย์นะในหน้าประตูเหรอคืออะไรอ่ะ
ที่แบบช่วยตามหาลูกของเขา
เขาบอกว่าเขาชื่อด็อกเดย์อ่ะแต่อ๋อตามหาลูกๆเหรอแล้วลูกๆเขาอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวนี่อะไรอะครับตัวนี้มีรอยกากบาทสีแดงด้วยเห็นปะ
อะไร เราต้องขุดเปล่า
นายมีที่ขุดปะเอาที่ขุดมาหน่อยดิฉันไม่มีที่ขุดอ่ะโถ่เราจะมาขุดสมบัติแต่เราไม่มีที่ขุดอะนะนี่คืออะไรอ่ะเพื่อน
ได้ นี่
ลองขุดดิ อุ้ยมีลูกเขาจริงด้วย
ใช่ลูกเขาปะหน้าตาเหมือนหน้าตาเหมือนไหม
ฉันว่าใช่นะเว้ย โอ้ยนั่นเดี๋ยวฉันฉันลองอุ้มให้เขาไหมขุดอ๋อขุดได้จริงด้วยแกฉันได้อุ้มลูกเขามาแล้วนี่ไง
อุ๊บอุ๊บ ชุบโอเคเอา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 ไปเข้ามาเข้ามา
เราเราต้องไปให้เขาไหมอ่ะ โอเคอันนี้ครับลูกครับผมโอ้แต่เหมือนเขาพูดอะไรบางอย่างเขาบอกว่าเหมือนมันยังยังไม่เสร็จอ่ะ
ยังมีอีกเหรอ
แต่ว่ามีอีกเหรอ แต่ว่าลูกเขาไม่ได้มีแค่นี้แน่เลยอ่ะ
โอเค
ไอ้ลูกเขาไปเล่นอะไรไกลๆไว้เนี่ยอะโรอ่า มีลูกหมาอะไรแถวอยู่แถวนี้ไหม
หรือจริงแล้วถ้ำนี้ไม่เคยใหญ่กว่านี้แค่มันถล่มมาวะ
เออฉันว่าเป็นไปได้แน่เลยแสดงว่าบ้านหลังนี้หรือว่าถ้ำเนี่ยมันถล่มเว้ยทีนี้เขาหาลูกเขาไม่เจอมันก็เลยไอ้นี่ปะ
เป็นไปได้
แกช่วยหาเลยเพื่อน
หาอยู่
อ๋อมีมีใครอยู่ที่นี่ไหมครับอันนี้มีปะวะ นะลองขุดดูนะ
ได้เจอไหม
ไม่เจอเลยอ่ะหรือว่าอยู่ในลาวาเพื่อนแต่ว่าไม่โดดดีกว่าวะฉันกลัวร้อนอ่ะเพื่อนถ้าเราโดดไปเนี่ยเราตายแน่เลยอ่ะมันร้อนเกินอ่ะ
หรอ แล้วแล้วสมมติเวลาวานจริงนะตายนะ
เออใช่ไงก็เลยแบบไม่โดดดีกว่าวะมีแต่ลองลองดูมุมแคบๆดูอาจจะมีแบบจุดที่แบบว่าเราอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะเพื่อนลองลองดูมุมแคบอะไรเงี้ยชึบเฮ้ยเจอแล้วตัวนึงเจอแล้วคนนึงเจอน้องตัวนึงนี่น้องอยู่นี่
ได้ได้ได้ เฮ้ย โอเคเข้ามา
นี่ไง อีกตัวนึงอยู่ไหนฮะอีกคนนึงหรือว่ามีป่ะลองหาเรื่อยดูเดี๋ยวฉันลองไปคืนก่อนนะลองหาดู
อีกคนนึง
อันนี้ครับเอามาคืนแล้ว
ได้แหละ
ชึบเอาไปเลยคุยเหมือนเขาจะดีใจนะเพื่อนมีป่ะมีป่ะ เร็วๆ
ตรงนี้ป่ะนี่ป่ะแต่มี่
ไหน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 อ่านี่แหละชึบโอเคลองเอาไปให้เขาก่อน
ใช่ไหม
ชึบ
ไปไป
โอเค ชึบชึบชึบแต่ฉันว่าอันนี้มันตุ๊กตาไม่ใช่เหรอแต่ว่ามันไม่มีชีวิตนะเพื่อนมันจะเป็นลูกยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคลองไปให้ก่อนอ่ะนี่ครับเรียบร้อยแล้วสามคนหมดหรือยังอะเฮ้ยกล่องอะไรอะเคียเขาให้กล่องอะไรมาก็ไม่รู้อะเฮ้ยเขาบอกว่าขอบคุณเคียเพื่อน
ขอบคุณ
เขาบอกว่าขอบคุณอะ
ชุบ ปุ๊บให้อะไรมา
อุ้ยแล้วดูในกล่องดิ
โอ้โห
โอ้เพื่อนเยอะมากโหเอาเพชรไปหมดเลยแม่งดีกว่าเงินอีกเพื่อน
ฉันไม่ได้เอาไปสักหน่อยนะคะไปไม่รู้
โอ้ยเพื่อนกลับไปอุ้ยเคีย
เอ้ยขอให้กุญแจมาด้วยดิ
เราได้ขนาดนี้เลยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราเราเราไปไปบ้านอื่นดูไปเพื่อนอาจจะแบบมีอะไรให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ
อาจจะมากกว่านี้หรือเปล่า
เอออาจจะมากกว่านี้ก็ได้งั้นเราไปบ้านตรงข้ามไหมบ้านสีน้ำเงินอะ
ไปไหม เสียเงินหรือม่วง
สีน้ำเงินน้ำเงินมั้งบ้านตรงข้ามบ้านตรงข้ามอ๋ออันนี้เสร็จแล้วบ้านน้ำเงินมันเป็น Poppy Playtime เพื่อนบ้านหน้า
อ่ะ
ลองเข้าไปดูป่ะชึบ
มาดู
กำจัด
กำจัด
กำจัดคืออะไรอ่ะ
กำจัดอะไร อุ้ยอะไร
อุ้ยมีปืนด้วย
อุ้ยปืนละ
ไม่รู้แต่ผมบอกว่าจำกัดอ่ะไอ้ให้กำจัดหรือว่ามันต้องมีอะไรให้สู้แน่เลยว่ะเพื่อนมาเร็วยะมีเท้ามีเท้าชึบชึบขออนุญาตผ่านนะครับ
โอ้โห เราต้องผ่านเท้าไป เฮ้ยเชฟผมขออนุญาตผ่านนะครับ
โอ้ยกยาข้างหน้ามีอะไรเต็มเลยเพื่อนเฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับหรือว่าเราต้องยิงพวกนี้วะ
เอ้ยไปไม่ได้ ไปไม่ได้
เดี๋ยวมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จริงด้วยฉันว่าเราต้องยิงเราต้องยิงเราต้องยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงเลยเพื่อนยิงเลยยิงเลย
โอ้ย อยู่อยู่
ไอ้มาดิมาดิมาดิ
โอเค
โอเคฉันว่าด่านนี้นะเป็นด่านที่เราต้องยิงไอ้พวกนี้เว้ยเราเราเป็นมิตรภาพกับพวกนี้ไม่ได้เว้ยนี่นี่ไปไหนจิตไปไหนพวกแกโดน
นี่ นี่
โดนให้หมดโดนให้หมด
โดนโดนโดน
ยิงมาเพื่อนยิงมันยิงมันสวยสวยสวยชึบแล้วก็หักซ้ายไปยิงตัวที่สองชึบชึบหักขวาไปยิงตัวหนึ่งชึบ
ยิงอยู่ หักซ้าย หมอบหมอบ หมอบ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 
ชึบ ชึบ ชึบสายฟ้า สายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาดนี่ไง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 นี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ ปิ้ว
โอ้ยโอ้ยโดน
ปิ้ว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 อ้าว
อุ้ย ยิงโดนฉันยิงโดนฉันยิงโดนฉันโอ้โหเจ็บชะมัดเลยเพื่อน
เมื่อ ปืนกระแสไฟฟ้ามันส่งต่อกันเพื่อนไม่เกี่ยวฉันด้วย
อ๋อเหรอแปลว่าเดี๋ยวลองหาช่วยหากุญแจแล้วฉันว่ามันต้องมีกุญแจที่สามารถไปเปิดไอ้ประตูนั้นได้ด้วยดิเฮ้ยเนี่ยเจอแล้วไม่นึงแต่ว่านี่นี่เจอเจอแล้วมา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 
ไหน
มาประตู
ไหนห้องอะไรเป็นไงวะ
อุ้ย เคียวยาเพื่อนไม่เห็นข้างหน้ามันอ่ะ เอาละฉันว่าเจ้านี่ต้องเป็นบอสแบบแน่เลย
โอ
พอไห้มเพื่อนพอไหม
พร้อม
พร้อมแล้วยิงเลยยิงเลยมาดิวิ่งมาดิไอ้บอบบี้เพทาวิ่งมาเลยไม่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 รู้แล้วว่าทำไมลุงมะขามไม่มาเองแม่งเลยมันมีพวกนี้อยู่ไงเพื่อนเห็นปะ
อู้ตัวตัวมันโคตรใหญ่อะ แต่ผลตอบแทนมันสูงแน่เลยอะ
โอ้ยยิงแล้วยิงแล้วไอ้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 นี่
มาดิมาดิ
มันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วทีเดียว ทีเดียว โอ้ไม่รีบอ่ะอีกสักพักเลยอ่ะมาดิยิงเลย โดนโดนโดนไปดิไอ้ยิงยิงยิงสวย ของรางวัลอยู่ไหนวะเนี่ยของรางวัล
ขอรางวัลขอรางวัล
ของรางวัลอยู่ไหนอะอุ้ย
โอ้
โอ้ยเพื่อนของรางวัลเหรอ เคสนะดูดิของรางวัล
เอ้ยสามี
รถเฟอร์รารี่เพื่อนเลมโบกินี่
แบบ แลมโบกินี่
โอ้ยใช่ป่ะนี่แลมโบอะอันนี้อันนี้เฟอร์รารี่ อันนี้อันนี้แลมโบ
อู้นี่ แลมโบแลมโบ
อันเนี้ย ไอ้ก็เฟอร์รารี่โอ้ยเฟอร์รารี่สองคันแลมโบหนึ่งเพื่อน
ผู้เชื่อว่านี่เท่นะเอาสีแดงเอาสีแดงไม่ใช่เอาสีดำ
อุ้ยนายนายนายลองเข้าดูข้างในดิ
โว้
อุ้ยเท่มากเลยแต่ว่าเราไม่มีน้ำมันอ่ะต้องไปเติมน้ำมันเองโอ้ตัวดูข้างในดิ
สวัสดีครับ
ไหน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 เอ้ย
ที่อยู่ฝั่งซ้าย
โอ้โหเท่เพื่อน see you again
สวัสดีครับ เฮ้ยเกตว้า
อ่าโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะไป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 
วอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าค่อยค่อยให้ยกรถมารับพอเดี๋ยวเรารวยแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกไปก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปบ้านอื่นบ้านขวามือก็ได้บ้านสีม่วงโอเคซ้ายมือโอ้ยอ๋อซ้ายมือเออม่วงตรงข้ามโอเคยังมีกำจัดอยู่เลยงั้นเราไปสีม่วงก่อนก็ได้ไปฉันจะไปสีม่วงอ่ะสีฟ้าเก็บไว้ก่อน
ได้
สีม่วงนี่คืออะไรอ่ะเหมือนแมวเลยเพื่อนมันใช่แคทแนปปะวะใช่ว่าเหมือนแคทแนปเลย
แค่แนบ
หากุญแจไปเพื่อกำจัด หากุญแจไปเพื่อไปกำกำจัดหากุญแจหรอแล้วกุญแจอยู่ไหนเนี่ยเออนี่คืออะไรอ่ะ
จัด
อ๋อแล้วหากุญแจทั้งหมดสี่ดอกมาใส่ตรงนี้แน่เลย
อ๋อ เป็นไม่ได้
โอ้ยนี่ห้องอะไรวะเนี่ยกุญแจไม่มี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 แค่เดี๋ยวเอ้ยเจอแล้วแค่จะเจอชุดหนังด้วยในเนี้ย
เฮ้ยง่าย ง่ายง่ายจัง
นั้นเราชุดหนังไปเด็กไปหนึ่งเช่าไปใส่กันกุญแจใช่ปะใส่ปุ๊บ โอเคติดแล้วอันนึง
โอเค
โอเคต่อไปเราต้องหาอีกประมาณสามดอกกับเพื่อนดูใต้โซฟาให้ดีนะ
อีกสามดอกอีกสามดอก
ดูให้ดีนะเว้ยดูพวกแบบใต้พงใต้พื้นใต้โต๊ะอะไรเงี้ยดูทุกที่เลย
ใต้โต๊ะรอใต้เท้าขอรับ
ใต้เท้าไม่ใช่คนละแบบเอ่อใต้เท้าใต้โต๊ะยังไม่มีในโคมไฟเอ้ยโคมไฟโคมไฟมี
เฮ้ย
อันนี้มีปะอันนี้ไม่มีมีอันเดียวมีอันเดียวโอเคจะไปใส่ก่อนเลยอุ้ยมันแปลว่า
อ๋อ โอเค
มันสามารถซ่อนได้ทุกอย่างเลยเพื่อนโซฟาโคมไฟอะไรเงี้ยเราดูให้ดีดี
ไม่ได้
โอเคไปหาต่อหาทางซ้ายก่อนเลยทางซ้ายจะมีไหมนะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
นี่คือห้องอะไรอะ ห้องไฟน้ำเฮ้ยแต่แค่ในนี้มีดาบด้วยเพื่อน
กูดาบมือขาดาบมาที่ห้องน้ำวะ
ลองดูในน้ำด้วยเพื่อนดูในน้ำไม่ดีนะอาจจะมีซ่อนก็ได้ หรือว่าอยู่ในฝักบัว
รู้อยู่ข้างบน
เฮ้ยนี่ไงในฝักบัวมี
ไหนฝั่งวัวไหน
นี่ไงได้ไปแล้วนึงเนี่ย
เอาง่ายจัง
ได้ไปแล้วนึงโอเคเพราะขาดอันนึงเดี๋ยวเราเราหายอันนึงไปเลยก็ได้ในห้องน้ำไม่น่ามีหรือปะ
ไป ห้องน้ำไม่แล้ว
เราไปดูฝั่งข้างหลังดูข้างหลังมีข้างหลังมีอะไรไหม
โซนฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
อุ้ยห้องร้องเพลงเหรออยู่ในโคมไฟอะไรปะเนี่ยอยู่ในแบบพวกกล่องดนตรีอะไรเงี้ยปะชึบหาก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ได้ช่วยกดอะไรได้เจอแล้วเพื่อนอีกอันนึง
เอ้าง่ายจังอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงขอบอ่ะ โอเคสวยงั้นเดี๋ยวเราจะทำการไปเปิดสวิตช์ก่อนเลยสองอัน
โอ้ยจีเนียส
โอ้ยชิ้นนี้ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยหาก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่
จริงครับผมพวกเราพวกเราได้ไม่ฉลาดจริงเลย
บอกเลย ถูกต้องครับลุงมะขามต้องดีใจ เฮ้ยใช่เสียงลาไม่ใช่ใช่เสียงกลไกอะไรบางอย่างทำงานปะกลไกทำงานตรงไหนวะใช่เสียงนะแต่มันไม่รู้ตรงไหนอะ
นั่นดิ
ลองดิเฮ้ยเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ซาบี้
ฉันอยู่ไหนอะเพื่อนช่วยด้วยขยะช่วยด้วย
ฉันมาแล้วเฮ้ย
เอ้ยเอาฉันมามาโอ้ยแกแล้วตัวอะไรวะเนี่ยต้องสู้กับไอ้หมอนี่เหรอมาดิมาดิมาดิเจอเจอดาบพิฆาตหน่อย
ฉันมีปืนฉันหายปืนฉันหาย
ฉันเองฉันเองมาดิเจอกันหน่อยคิดว่าเท่มากเหรอไอ้แมวเหมียวฮะไอ้แค่แนบคิดว่าเท่มากหรือไงคิดว่าเท่มากเหรอ
เอาแมวเหมียวแค่แค่แบบ เออ
นี่ไอ้
ฉันช่วยอยู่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 
สวยโอ้ยอย่าอย่าเจ็บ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 ไอ้บ้าเอ้ยแล้วเรากลับไงอะมีซ่อนที่อื่นไหมเนี่ยซ่อนในเสาอะไรไปเนี่ยรางวัลเนี่ย
เอารางวัล มี ของรางวัลนะของรางวัลนะ
รางวัลเอารางวัลมาอยู่ไหนวะ
ว้าแต่ก็ตายเลย
เฮ้ย ไม่ใช่ยานั่นเสื้อผ้านี่หรือว่าจะเป็นชุดเพื่อนมาเร็วใช่ป่ะ
เอาเหรอ ใส่ได้เหรอ
เฮ้ยจริงด้วยเอามาได้ไปนึงลองใส่ดิโอ้ยเสื้อโคตรเบียวเลยเพื่อนเสื้ออะไรอ่ะ
แซมมี่
อุ้ยดูเสื้อมาเลยดิอ๋อว่าไงเชียยะคุงฉันน่ะนะเป็น
อู้เราเราหมด โอ้
นักรบแล้วล่ะนักรบโครงกระดูกกับเพื่อน
แล้วแล้วเราคงดูนี่เราเป็น
เป็น
ในคอมพิวเตอร์
เออคนดูเมเซอร์ใช่ไปเพื่อนแล้วเราจะกลับยังไงอะ
ไป นั่นเลย
วิธีกลับมาเหรอวิธีกลับชึบเอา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 อยู่ไหนอะ
เอ้าล่วง
เอาจู่ๆก็ว้ามา
ชื่ออะไรวะเนี่ย เอ้ารอดแล้ว
ว้ามาก็ดีดิโอเคสวยจะได้ชิวๆเลยนึงเอาแป้นเดียบออกด้วยจะได้ไม่ต้องกด เพื่อนต่อไปอันหน้าตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้เหมือนโดอี้เลยปะตัวที่อยู่ใน Poppy Playtime เหมือนกันป่ะในในในแสดงว่าฉันรู้สึกฉันคุ้นๆไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกเนี้ยมันมาจากเกมเว้ยมันอยู่ในหนังหมดเลยมันอยู่ในเกมหมดเลยพวกเนี้ยก็
อ่ะ
Poppy Playtime DogDay CatNap แล้วก็มีอันนี้ด้วยแต่ว่ามันขาดไปหลายตัวนะขาดช้างขาดเอ่อ
โอ้
CatNap อีกร่างหนึ่ง
มันมันมันมีมันมีหลายเกมเลยมันมีหลายตัวเลยเนี่ย
เออมันมีหลายตัวเลยแต่ว่ามันมันคืออ้าวเหยียบทำไมวะเนี่ย
อ้าว
มันคือบ้านตุ๊กตาข้าหิวมันบอกเพื่อนคืออะไรอ่ะ
เหลือเหลือเหลือเราต้องโดนกินเหรอแต่พี่เราโดนกินแน่
ฉันก็ไม่อยากโดนกินเท่าไหร่นะเพื่อนลองลงไปก่อนไปข้าหิวข้าหิวนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยแค่นั่นคืออะไรอ่ะ
โอ้โห
ทำไมมันมันมันนอนมันนอนอ้วนอย่างนั้นน่ะ
มันนอนอ้วนอยู่
เออเราต้องลงไปไหมเพื่อน
มันเดี๋ยวฉันว่าไม่ไม่น่าเราเราเราต้องทำไงอะ
เออลองลงไปดูก่อนข้างล่างมีกล่องอะไรที่ไหนนะ หรือว่า
รู้รู้
อ๋อโอเคฮะเราต้องเอาข้าวทั้งหมดในกล่องเนี่ยไปป้อนมันแน่เลย
แล้ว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 ถ้ามันกินอิ่มเรามันจะเป็นยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะเราต้องไปเราต้องไปเราต้องไอ้นี่มันอ่ะเราต้องช่วยชีวิตมันแน่เลยว่ะใช่ว่าด่านเนี้ยเพื่อของเรามาเพื่อนไปไปป้อนไปไปป้อนไปป้อนข้าวมาเร็วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนายก็ได้ป้อนป้อนตัวเองตอนที่นายป่วยชึบ
มันโดนล็อกไว้เหรอ โอ้โห
ไหนเร็วช่วยเอาฉันได้เนื้อมาแล้วสิบเจ็ดอันอ่ะนายนายได้มาบ้างไหม
ชุบชุบ อุ้ยฉันได้โดนัทเราแอบกินได้ไหม
ตัวนั้นยังมีรูแล้วเมื่อไหร่อยู่จะมีใจเพื่อไป
อืมอร่อยมากเลย
ฉันจะป้อนเลยนะ
เอาเลย
เอาไปเลยชึบชึบชึบ โอเคมันกินใหญ่เลยมันกินใหญ่เลยมันกินมอมมามเลย
มันมุมมามมุมมามมุมมาม
น่าน่าโดนัทใส่ไปดิ
ฟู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 
โอ้ โหใส่ใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลยโอเคขอให้อร่อยนะ
ฟู ว่าแต่มันเหลืออะไรอีกเปล่า
เออลองดูเรื่อยๆดิ
ว้ายจะตก
อย่าตกนะเพื่อนตกไปเป็นหาของมันนะเว้ย
โดนฉันฉันโดนมันกินเลยด้วย
อันนี้นาไปยังอ่ะ
ยังเลย
อุ้ยในนี้มีมีเชอร์รี่พายพายเชอร์รี่พายเชอร์รี่
เราเราไปหารวบรวมไหมครบก่อนไหม
เออก็ก็ดีนะข้างล่างหมดหรือยังวะฉันไม่อยากไปแถวๆนั้นเผื่อมันมาตื่นขึ้นมามากินฉันทำไมเนี่ย
ไป วายลูก
มันตัวมันก็เป็นคนไม่ดีด้วยระวังด้วยด้วย ไปมันพูดอะไรของมันวะ หาเร็วหาเร็วหาเร็ว
นี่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 ไปฮะ
เฮ้ยโอเคเจอแล้วเจอแล้วไปนึงอันนี้มีเป็นมีโค้กเพื่อนโค้กโค้กโค้ก ฉันได้โค้ดมาแล้ว
หิวน้ำ
มีปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยาตายชึบ
เช
ชึบ
ชึบชึบชึบ
ชึบ โอ้ยตกโอเคชึบมีปะ มีอะไรไหมลองดูเร็ว
ไม่มีไม่ไม่ไม่น่ามีแล้วนะคิดว่า
ไม่น่ามีโอเคนั้นหมดแล้วปะแล้วเดี๋ยวฉันเอาพวกนี้ไปใส่ในปากไปเลยแล้วกันนะ
นาทีฝั่งนั้นยัง
มาฝั่งนั้นเช็คมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ชึบ
มานี่ก่อนเลยชึบ
ชึบ แล้วถ้ามากินเสร็จเราจะเป็นไง
ฉันก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนให้มันก่อนไปอาจจะช่วยชีวิตมันอาจจะให้ของรางวัลมันก็ได้นะเว้ย เอาไปเอาไปเลยชึบโยนไปหมดเลยอุ้ยอุ้ยทำไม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 พื้นสั่นอ่ะพื้นสั่นสะเทือนเพื่อนคืออะไรอ่ะ
โอ้ ไม่ไม่ใช่จะว้ายมันหายเอ้ย
โอ้ย โอ้ยเกียมันยืนยิงแม่เลยยิงแม่เลย
ยืน เยอะโอ้ตัวมันโคตรใหญ่
มันมันมาดิมาดิไอ้อ้วงไอ้อ้วงมาดิเว้ย
โอ้ตัวตัวมันโคตรอ้วนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันมันยืนมันยืนทำอะไรอ่ะ
มันติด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 มา
โอเคงั้นลุมเลยเพื่อนลุมเลยยิงเลยยิงเลย
เราไม่ไม่ใช่ไม่ปืนใช่ไม่ปืน
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วก็เอาดาบลงไปตีดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงยิงบอสแบบเรียบร้
ได้เลย อ้าว
อยตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้วอุ้ยบอสแบบของจริงเลยว่ะเพื่อน
อ้าว อ้าว
ไม่ได้ของรางวัลน่ะนี่นี่เรานี่นี่เราป้อนข้าวมันเพื่อมาฆ่ามันเลยนะแปลกว่ะแต่ว่าของรางวัลมันต้องมันต้องได้ของรางวัลเดี๋ยวมั้ง
อ้าว แล้วของรางวัลอ่ะ เอ้ยหรือว่า หรือ ของรางวัลของรางวัลอยู่ในท้องมั้ยหรอว้าย
โอ้ยล่วงนายลองไปดูหน้าประตูก็ได้ใช่ว่าอาจจะอยู่หน้าประตูก็ได้นะของรางวัลอ่ะ
โอเคโอเค
ขึ้นไปก่อนไปชืบกระโดดกระโดดเอานี่ไงยากล่องใช่นี่ปะ
ชึบชึบ อะไรอะของอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันมีตุ๊กตามาให้เพื่อนดูดิในมือเนี่ย
อุ้ยนี่กูป้อนข้าวมันเพื่อเอาลูกมันมา
เออได้ตุ๊กตามาเอามาเล่นเออดีจริง
ได้เลย
โอ้ยของอะไรไม่น่าสนใจเลย
เดี๋ยวรู้แล้วว่าหิว
เฮ้ยโอเคเต็มหมดเลยเพื่อนโอเคแค่นี้ฉันว่าน่าพอเนาะไปงั้นกลับกันดีกว่าว่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียกคนมารับรถเรา เด็กขับราโบกินี่กลับบ้าน
เออเฮ้ยมีเฟอร์รารี่อะไรเงี้ยนะ เออเรามีเฟอร์ราลงเฟอร์รารี่ไงไปเพื่อนกลับดีกว่าว่ะ
คิดว่าลุงบวยเขาจะเอาคันไหน
ฉันว่าลุงบอยเหรอฉันว่าลุงบอยต้องเอาสีสีเขียวแน่เลยเออเอาทุกคันใช่ถือว่าเงินพวกนี้ในตัวเนี่ยถ้าเราไปบอกลุงบวยนะเว้ยเราจะเราจะไม่ได้สักบาทเพราะฉะนั้นเราห้ามบอกเราเอาไปเข้าธนาคารก่อนแล้วบอกว่าเราได้เท่าไหร่เอออย่างนี้ดีกว่าไปเพื่อนกลับเว้ย
เอาทุกคัน อืม โอเค ได้เลย จริง